อาหารมื้อเย็นของเราค่ะ สามีสั่งพิซซ่า ของอิตาลีนะคะ ของร้านอิตาลีมานะคะ อร่อยเลยค่ะ แล้วก็จะไปอบอีก แล้วก็เป็นเส้นวุ้นสปาเกตตี้เส้นใหญ่นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อตุ๋นค่ะ อร่อยเลยค่ะเมนูนี้ก็นะคะ เส้นใหญ่แล้วก็เข้าเครื่องได้ดีค่ะ เนื้อตุ๋นแบบละลายในปากเลยค่ะนะคะอร่อยอร่อยเลยค่ะ แล้วของเต๋าก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นแซนด์วิชค่ะพี่น้องนะคะ เป็นแซนด์วิชแล้วก็ใส่ชีสใส่ผักนะคะครั้งแรกที่สั่งนะคะ ก็นึกว่าเป็นแซนด์วิชแบบอบนะคะ ก็เลยขอลองชิมพิซซ่าคุณสาหนึ่งชิ้น